งั้นเรามาอธิบายประวัติชีวิตประวัติชีวประวัติหรืออะไรนั่นแหละ
มันมีพี่คนหนึ่งที่ทำให้เราเปิดโลกในการเข้าไปในงานสาย Data ชอบอะไรที่มัน challenging
อยากทำงานสายนี้ต่อไหม
ปอตรีที่ในส่วนของเมย์
สนุกเพราะอะไรรู้ไหม
ก่อนนะคะ เครียดค่ะ
โจทย์มานะ แล้วเราต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ เพื่อไปตอบโจทย์เขาเพื่อนตัวน้อยของเราค่ะ
วิชาที่ฉันต้องการเรียนคือ Natural Language Processing
อยู่ใน ดี เอส Challenge ของมันคือการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกับช่อง MayMixMookmix เย้ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน
นานมาก
แล้วเราหายไปไหนมาเจ๊
เราสองคนอะมีเวลาแต่ไม่ตรงกัน เพราะเหตุผลนั้นไร พูดไปค่ะ มุกมิกรับจ็อบเสริม
ใช่ใช่ใช่
จ็อบแม่งเยอะมาก เพราะไปเป็นแฟน
ใช่ร้านแปลก
อ๋อ
เออ
ละไว้อืม
อืม โอเค
หลายๆคนยังไม่รู้จักเราแน่ๆเพราะอะไร
ใช่ เพราะว่าเราหายไปนาน
หายไปนานแล้วไม่พอในช่อง YouTube เราไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้น
ไม่ใครบอกไม่มีสาระตีปากเลยนะ ช่องเราก็มีสาระเหมือนเดิม เราก็เอาเรื่องอยู่เหมือนเดิม ใครด่ามาด่ากลับนะ
ด่ากลับ
ช่องนี้บอกเลยด่ามาด่ากลับไม่โกงกันเนาะโอเค
เราไม่ด่าออกสื่อนะ กูไดเรกด่าเลย
เออ เออ อย่านะ อย่านะ คอมเมนต์ดีๆนะ ระวังตัวไว้ งั้นเรามาอธิบายประวัติชีวิตประวัติชีวประวัติหรืออะไรนั่นแหละ มาเริ่มกันค่ะ
โอเคเริ่มมา
สวัสดีค่ะ เราชื่อมุกมิกนะคะปอตรีนะคะ เราเรียน Data Science and Business Analytics Program ค่ะ จาก King Mongkut Institute of Technology ลาดกระบัง หรือว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ หรือลาดกระบังนั่นเอง ถามว่าทำไมเราเรียนลาดกระบังนะคะ ก็เพราะว่าอีนี่ค่ะ
อืม
ก็ค่อยไปฟังมันนะกันนะคะว่าทำไมมันถึงเลือกเรียน Data Science เพราะว่าปอตรีมุกกับปอโทเจเมมันพร้อมกันเลย
Yes
หลังจากนั้นนะคะ มุกจบมาด้วย สาม ปีครึ่งเจ เอช อาร์ ติดต่อเข้ามาใน LinkedIn เออว่าไปลองสัมภาษณ์ดูที่บริษัทแห่งบริษัทนั้นนะคะ
อืม
ก็คือ Shopee Pay มุกก็ทำงานประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ ในตำแหน่ง Data Science บวกกับ Data Analyst ภายใต้ Business Intelligence หรือ บี ไอ นั่นเอง และณปัจจุบันนะคะ มุกก็ได้มาอีกที่ใหม่แล้ว ตอนนี้เป็น Data Science Specialist อยู่ที่ Telco แห่งหนึ่ง ตอนนี้ทำงานมาได้ หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือนมั้งนั่นแหละค่ะ เย้ ตอนนี้มุกทำงานมาแล้วปีเจ็ดเดือนค่ะ เย้
สรุปแล้วปีหรือเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือนไง
สรุปปีปีหรือเจ็ดเดือน
ปีกับเจ็ดเดือน
อ๋อ ปีกับเจ็ดเดือนนะคะโอเค
ปีกับเจ็ดเดือนค่ะ แล้วเจ๊เมย์ล่ะทำอะไรมาบ้างปอตรีเรียนที่ไหนปอโทเรียนหรือยัง
ประวัติเมย์จะสั้น เรียนแล้วจบแล้วค่ะ
แล้วทำตำแหน่งไหนมาบ้างโอเค let's go
โอเคได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ประวัติเมย์สั้นค่ะ นิดเดียวเลย
โอเคจบ
ชื่อเมย์นะคะ
โอเคจบละ
โอเคจบ สวัสดีจ้ะเราชื่อเมย์ เราจบปตรีที่มศว วิทย์คอมเอาจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Data Science เลย แล้วก็หลังจากจบอันนั้นปุ๊บที่แรกเราทำงาน
อ่า
สี่ ปีทำไมถึงไม่ออก แม่ไม่ให้ออก โอเคตำแหน่งโปรแกรมเมอร์ ต้องเล่าก่อนว่ามันมีพี่คนหนึ่งที่ทำให้เราเปิดโลกในการเข้าไปในงานสาย Data หลังจากนั้นเราก็เริ่มมี passion ในการไปหาว่ามีอะไรเกี่ยวกับ Data บ้าง เราก็เลยมารู้จัก Data Science นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมุกมิกถึงต้องเรียน เพราะว่ากูบังคับ พอเราได้รู้จัก Data Science เราก็เลยมีความต้องการที่จะเรียนปอโท Data Science ประเทศไทยอะค่ะ ไม่ได้มีแขนงตามที่เราต้องเรียนทำให้เราอะต้องไปออกสู่อันโลกกว้างหลังจากนั้นเราก็เลยไปเรียนปอโทที่อังกฤษ University of Sussex Data Science วิชาที่ฉันต้องการเรียนคือ Natural Language Processing พูดง่ายๆคือ
เอ็น แอล พี ค่ะ หรือภาษาไทยคือภาษาธรรมชาติค่ะ
เฮ้ย เออ หลังจากที่เราจบมาแล้ว เราจบอังกฤษตอนเป็นช่วงโควิด แล้วระหว่างที่กูรอใบเกรดออกในเทอมสองทำให้เราต้องหาที่ทำงานเพราะว่าง ก็เลยหาทำงานทำให้เรา apply ไปที่หนึ่งก็คือ
ท่าแดน
แต่เราไม่ได้เป็น Data Science เราเป็น Data Engineering
ว้าว ตอนนี้เจ๊ทำงานกี่ปีแล้วคะ
yes จะเข้าสามปีแล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันคะเจ๊เมย์
ทำงานมาแล้วกี่ปี
อยากทำสายนี้ต่อไหม ถ้ารวมทั้งหมดของที่เจ๊ทำมา เจ๊ทำมาแล้วกี่ปี
เจ็ดปี สี่ปีแรกทำโปรแกรมเมอร์ ตอนนี้เราทำ Data Eng
ส่วนมุกนะคะก็ทำมาแล้วเจ็ดเหมือนกันเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
หนึ่งปีกับเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนทำ Data Science หนึ่งปีหนึ่งเดือนทำ
อ๋อ หนึ่งปีหนึ่งเดือน
Data Science Specialist อยู่ค่ะ
โอ
เย้
้
เราก็เลยจะมาพูดถึงอยากทำสายนี้ต่อไหมอะใน way ของมุกก็จะเป็น Data Science และ way ของเจเมย์ก็จะเป็น Data Engineering นะ
Data Engineer
เรามาเริ่มกันที่เจเมย์ดีกว่าค่ะ
เกริ่นก่อนว่าเราอยากเป็น Data Science เว้ย แต่พอเหมือนกับเราอ่ะได้รู้ process งานของมัน เราก็เลยรู้ว่ากูกับมันเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้แล้ว หมายความว่า Data Science กูไปกับมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไร การที่เราทำ Data Science มันต้อง train model ดู Data train model ดู Data train model run ขึ้น Production โอเค Presentation ทำ Data ดูโมเดลแม่งวนอยู่แค่นี้แหละค่ะ ชีวิตมันอยู่แค่นี้แต่
ขอคัดก่อน เจเมย์พูดมาอย่างนี้แล้วมุกจะพูดอะไรต่อ
อ่ะเห็นปะเห็นไหมจบแล้วอ่ะเนี่ยก็คือมันมีอยู่แค่นี้จริง ประเด็นคือมันต่างมุกจะได้ไปจับ business ไหนนะตอนไหนแขนงไหน คือสิ่งที่จะทำให้มันเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลา แต่เอาจริงอะถ้าลองดูมันคือ routine เราไม่ใช่ เราเป็นคนชอบอะไรที่มัน challenging ตอนเนี้ยกูว่ามัน challenge เกินไปไม่ไหวแล้วไอ้สัส
อ้าวลาเลยปะล่ะ ลาพักร้อน
ลาพักร้อนถ้าถามว่ายังอยากทำงานตำแหน่งนี้อยู่ไหม
อืม
ก็คงอยากทำงานตำแหน่งนี้อยู่แหละแต่ถ้ายังอยากทำที่เดิมไหม
ใช่ใช่
บอกไม่ได้ ตอนนี้ถ้าถามถึงจากใจก็ยังรู้สึกว่าก็ยังโอเค ยังไปได้ ยังไม่ได้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอยากลาออกไม่มี
ไม่ไหวแล้ว
ก็คือรู้สึกว่ายังสามารถ keep moving ไปได้ต่อ แต่เมื่อไหร่ที่เบื่อพร้อมไปทันทีค่ะ บอกว่าพร้อมเบื่อแล้วคือลาออกจากนี่เลยนะ คือไปไปทำอย่างอื่นเลยไม่ไม่ไม่ไปด้านนี้แล้วใช่
ไม่เอาแล้วบีอี
เพราะว่าเหนื่อย แต่ตอนนี้ยังได้อยู่
ตามุกให้
อุ๊ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูพูดแต่อะไรก็ไม่รู้อะไม่ได้พูดเกี่ยวกับ Data End เลยกูพูด Data Science หมดเลย
อันนั้นมุกต้องพูด Data End แทนใช่ไหมโอเค
โอเคตามนั้น
คือมุกพูดจริงๆนะ Data End หลายๆคลิปที่เรามีการพูดมาแล้ว
เออ
ท่านใดยังไม่ได้ดูในคลิปก่อนหน้านะคะ ไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ ไปกดไลค์ให้ทีนึงก็พอแล้วสบายใจแล้ว
โอเคจบโอเค
เออคนตัดต่อก็ตัดต่อมานานก็ช่วยกดไลค์พอแล้ว เออ ไม่ต้องดูก็ได้ แต่ว่าเราขอพูดหน่อยเดียวละกัน แต่ไม่ได้ลงลึกเพราะว่ามุกอะไม่ได้ทำ
ได้
Data End มาเลย เคยจับ Data End มานะตอนที่เป็น Senior Project จบ ต้องบอกว่าในแต่ละบริษัท Data End จะแตกต่างกัน ก็แล้วแต่อีกว่า
อืม
Data End ทำตอบโจทย์ให้กับทีมไหน แต่ Data End จะมีความแตกต่างกับ Data Science ที่อยู่ตรง Data End แทบจะไม่ได้มี present เลย แต่ต้องพูดว่าแล้วแต่บริษัทในบริษัทมุก Data End ก็มีการ present เหมือนกัน เขาจะรวบรวม tool ต่างๆ เขาได้ knowledge หรือความรู้ตรงนี้มา เขาก็อยากแชร์ให้ทีม Data ฟังกันด้วย ก็แล้วแต่ว่าเป็นบริษัทไหนแต่มันก็ไม่ครอบคลุมทั้งหมดใน
อืม
Data End หรือ ดี อี บางทีมุกอาจจะพูด
อืม
ดี อี กับ ดี เอส คือ Data Engineering ดี เอส คือ Data Science นะคะ move กลับไปที่เจเมย์ดีกว่าว่า
yeah
Data End อะเป็นยังไง
ที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยมันไม่เหมือน Data In ตำแหน่งงานเราอ่ะ มันออกแนวการดู I O การดู Service หรือว่าเป็นการดูที่เป็นดู Data ดู Throughput อย่างเช่น
ใช่
มุกมิกมันเขียน select star from where
Select star from where คืออะไรเจเมย์ไม่เข้าใจ
มันคือการเขียนโค้ดเอส
ขอ
คิว แอล มันเขียน select star from where มาที่ระบบของฉัน หรือมาที่ database ของฉันมันทำให้ performance อะ drop performance คืออะไร ประสิทธิภาพในการทำงานหรือว่ามุกใช้ select star from where ก่อนหน้านี้เคยใช้เวลา สิบ วิในการดึง data นี้ออกไป ณ ปัจจุบันมันใช้เวลา หนึ่ง นาทีทำไมมันนาน เราเป็นคนเข้าไปดูว่าระบบมีปัญหาอะไร นั่นคือฉันเองค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมเนี่ยเก็บความรู้เล็กๆจากคนที่ไม่มีสาระอย่างเรา
อืม โอเค
Select star from where มันคือการที่เราพยายามจะเอาข้อมูลมาอันใน way ของมูลกันนะ มันอยู่บนคลาวด์
Yes.
เราก็ไปเอามาจาก database เหมือนเราจะสั่งพิซซ่า เราจะคุยกับคนสั่งพิซซ่าดูเรื่องได้ยังไงว่าเราต้องการอะไร เราก็ต้องเหมือนต้องใช้คำสั่งอย่างเช่น พี่คะเอาหน้า Hawaiian ค่ะสิบถาดเงี้ย
อืม
มันก็มีการสั่งอย่างนั้นออกมา
ประมาณนั้น
ก็เหมือนใช้ select star
Select star
Star from
from where select
Select star from pizza where Hawaiian
แต่ทีเนี้ยเจเมย์ก็เป็นคนดูใช่ไหมว่า performance ตกถามหน่อยเฮ้ยสิบวิกับหนึ่งนาทีอะมันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างทำไมมัน
ฉันดูระบบ
อืม
ต้องแคร์ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ถ้าสมมุติว่ามึงคนหนึ่งอะเคยดึงสิบวิ แต่ตอนนี้มึงดึงหนึ่งนาที
อ่า อืม
มึงคิดว่าอีกเก้าคนที่เหลือ ดึงหนึ่งนาทีเหมือนกัน มึงว่าระบบมันจะอยู่ปะล่ะเอาเอาพูดง่ายๆเลยในระหว่างนี้ถ้าสมมติสิบคนทุกคนดึงสิบวิอ่ะก็แป๊บเดียวออกถูกปะแสดงว่าอะไรประสิทธิภาพมันดีถูกไหมแต่ถ้ามึงดึงหนึ่งนาทีทุกคนประสิทธิภาพมันแย่เลยดิถูกปะ
อ๋อ อืม อืม
ถ้าเทียบกันง่ายๆหนึ่งนาทีกับสิบวิมันอาจจะไม่ต่างกันอ่ะงั้นพูดใหม่หนึ่งนาทีกับหนึ่งชั่วโมงต่างไหมอ่ะถูกปะ
อ่ะต่าง แต่ทีเนี้ยเรื่องมันก็มีเรื่องของเวลาใช่ไหมหนึ่งคือมีแต่คนบอกอะว่าเราไม่สามารถเอาเงินบาท
อืมอืม
เป็นร้อยล้านพันล้านซื้อเวลาได้ อันนี้หนึ่งเรื่อง
ถูก
เรื่องที่สองคือ เรื่องที่เราอ่ะจะต้องไปขอใช้ service ของเขาเราก็ต้องเสียตังค์เหมือนกัน การเรียกแต่ละ query ออกมาเราก็เสียตังค์แต่ก็แล้วแต่ว่าแพลตฟอร์มตามแต่ละบริษัทเนี่ยจะใช้แพลตฟอร์มไหน
ถูก อืม
การเรียกก็อาจจะแตก่ต่างกัน
ใช
อาจจะเฮ้ยแพลตฟอร์มนี้อาจจะเรียกจาก query แพลตฟอร์มนี้อาจจะเรียกจากการเก็บ Data แพลตฟอร์มนี้อาจจะเรียกจากทั้งเก็บ Data และ query พร้อมกัน ก็แล้วแต่ก็เลยคือ
Data Engineering
สำหรับเบอร์เจเม บี ไอ Infra ใช่ไหมหรือว่า
อืม
Business Intelligence
Infrastructure ขอลาไปก่อนเอาไม่ใช่
อ๋อใช่ กลับมาที่ ดี เอส นะคะ หรือว่า Data Science ค่ะ ที่เจเมย์พูดใช่ไหมมันจะมี process หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาจริงๆนะ มันก็เป็นตาม process นั้นจริงๆในการทำงาน
เออ
แต่ใน way ของมุกอะมุกรู้สึกว่ามันสนุกอะสนุกเพราะอะไรรู้ไหมสนุกเพราะว่าเราต้องคุยกับ
อืม
business business ในที่นี้ก็อาจจะเป็นฝ่าย marketing หรือว่าจะเป็นพี่ business developer นะคะเนี้ยมันสนุกตรงที่ว่า เฮ้ย เราจะทำยังไง เหมือนเราไปคุยกับอาม่าอากง หรือปู่ย่าตายาย ให้รู้เรื่องกับสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือเขาอะให้โจทย์มานะ แล้วเราต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ เพื่อไปตอบโจทย์เขาสำหรับมุกอะจะพูดเสมอเลยการอยู่ใน ดี เอส challenge ของมันคือการที่เราต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องทำออกมาให้ตอบโจทย์กับเขาตามที่เขาต้องการ
จริง
สมมติว่าเขาบอกมา สิบ ใช่ไหมเราก็อาจจะต้องทำมาเป็น สิบ ห้า เพื่อให้มันตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมทั้งหมด และที่เจเมย์บอกอีกว่า แล้วแต่ว่ามุกอาจจะไปเสิร์ฟกับ business แบบไหนถูกไหมต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ Data Science อ่ะมันไม่ได้ต้องเสิร์ฟกับ business ทุกคนขนาดนั้น เพราะว่า Data Science มันมีหลายสายมากเหมือน
อืม
ดี อี เหมือนกันมันก็มีหลายสายถูกไหมมุกอะเลือกมาฝั่ง Data Science ที่เสิร์ฟไว้ให้กับ business มันก็จะมีความ challenge แตกต่างกับ researcher ก็คือเขาจะเป็นพยายามคิดค้นอะไรใหม่ๆออกมาเพื่อให้ใช้อะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาที่คำถามว่าอยากทำงานสายนี้ต่อไหมคำตอบคือณปัจจุบันของมุกยังอยากทำอยู่
อืม
เพราะมุกรู้สึกว่าสนุกดีในการที่เราจะต้องไปพูดคุยกับคนตรงนั้นสนุกมาก
อืม
แต่สิ่งสำคัญในสายของมุกเลยหนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องของ presentation สองก็อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุย แต่มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นสำหรับมุกที่มันว่าสำคัญมากกว่านะตอนนี้ก็คือ soft skill ค่ะ ถ้าคุณมี soft skill ก็ good แต่
สิ่งที่สำคัญสำหรับมุกตอนนี้ไม่ใช่ soft skill ค่ะ เงิน
สมมุติว่ามี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะคุณมี soft skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณมี hard skill อยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ คุณอาจจะต้องมีอะไร balance กันหรือว่าอันนึงโดดเด่นไปเลย แต่อีกอันนึงก็เออ average ที่คนปกติอยู่อย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะท่าดา
วันนี้ก็
จบแล้วทุกคน
จริงก็ summarize เลยในส่วนของเมย์เมย์ก็ยังรู้สึกว่าก็ยังชอบงานสายนี้ต่อไปยังสามารถทำงานสายนี้ต่อไปได้ แต่ก็ยังมีบางครั้งที่รู้สึกว่าเครียดบอกเลยนะว่าสายงานนี้มันไม่ง่ายมันเครียดอยู่แล้วถูกปะ
แต่พอหลังจากเครียดปุ๊บแล้วทำมันได้ก็คือ
แล้วถ้าพอเราทำได้ปุ๊บเราจะรู้สึกภูมิใจ กูทำได้แล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะ เครียดค่ะ ในส่วนของโมมิกอะ
ยังอยากทำ Data Science ต่อไปนะคะต่อ
เครียดไหมมีเครียดบ้างไหม
ก็เครียดละมั้งคือเราก็ต้องคุยกับคนให้รู้เรื่องอะอยากทำตัวแบบเป็นเป็น
อยู่ที่ความชอบ
robot ละกันชอบคุยกับคนไว้สักคลิปหนึ่งนะคะมุกก็จะมาบอกวิธีการที่ว่าทำยังไงจากคนที่เป็น soft skill อะติดลบแล้วกลายมาเป็น
อืม
soft skill บอกมา
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกมานิดนึงนะคะ
เออบวกมานิดนึงอย่าเรียกว่าร้อย
เดี๋ยวมุกจะมาบอกนะคะ
นั่นคือถาม ChatGPT เขาตอบได้
เพื่อนตัวน้อยของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่างไรถ้าคนมีคำถามสามารถ ดี เอ็ม มาเลยก็ได้
ถูก
ถ้าเราไม่ตอบก็ทักซ้ำมานะคะ
อืม
คนใดคนนึงอาจจะตอบเพราะว่าเราไม่ค่อยอยู่ด้วยกันค่ะ มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ อย่ากด report ก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย